กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเดี๋ยวผมเซฟเช่นเคยวันนี้เรามา มาแกะกล่อง แร็คเสริมเออเรียกว่าแร็คเสริม จากประเทศจีนนะผมในราคาห้าร้อยกว่าบาท สั่งไปวันที่ยี่สิบหก เดือนสิบเอ็ดนะผมก็ประมาณยี่สิบหกพฤศจิกาที่แล้วนะครับ วันนี้เพิ่งจะได้นะผมคือวันที่แปดธันวาคมนะครับก็ถือสิบสองวันนะครับประมาณนั้นประมาณนี้เลยก็ถือว่าไม่เร็วไม่ช้านะเออถ้าส่งจากจีนเนี่ยจริงๆมาประมาณสิบห้าวันเลยก็ว่าได้อย่างช้าสุด นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปลองกันนะครับในราคาห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยเราจะได้แหลกมาใส่กระเป๋า Grab กันหรือเปล่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านล่างเลย อืมนี่ฮะคุณผู้ชม นี่นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ประมาณนี้ เออ อันนี้ก็น็อตยึด เนี่ย เดี๋ยวเราจะยึดกับ บางคนเอ้ยไม่ใช่บางคนแหลกเก่านะฮะคือมันจะเสริมกันนั่นเอง วางอย่างนี้ปุ๊บ เออ เฮ้ยแจ๋วนะแจ๋วนะแล้วเราขอเราขอลอง เป็นใส่กระเป๋า Grab จริงๆดูนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกัน ก็คือมันวางได้หรือเปล่าวะ นี่นะครับถ้าถ้าสมมุติเนี่ย เราวางตรงนี้ ที่ใส่มอไซค์ปุ๊บ กระเป๋าเนี่ยก็ควรจะวางอย่างนี้ ตรงตรงที่ สะพายเนี่ยควรจะวางอย่างนี้ แต่เหมือนว่า ผมน่าจะใส่ไม่ได้ปะเนี่ยอ๋อใส่ได้นะ ยัดยัดนิดนึงยัดนิดนึง อ๋อ คือคือแน่นเลยนะ เออ แต่ว่า เราจะรัด เราก็ต้องยึดยึดกับพวกนี้ด้วยนะกระเป๋านะควรจะยึดกับ แหลกนี้ด้วย อ๋อก็ถือว่า มีประโยชน์นะฮะแล้วสั่งของนี้มีประโยชน์มา โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปติดตั้งรถจริงๆกันดีกว่าด้วยรถ MSX ของผมนั่นเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปลองใส่รถจริงๆกันดีกว่านะฮะ โอเคครับผมหลังติด <coughs> ประกอบเสร็จก็จะประมาณนี้ นะฮะ เมื่อกี้ลืม ลืมเอากระเป๋าออกแล้วถ่ายให้ดู แต่ก็ต้องเทสก่อนนะว่าแบบมันโอเคหรือเปล่า เพราะว่าผม ดูจากในรูปเนี่ย เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันกับผมนะฮะก็จะลองดูว่ามัน แต่เท่าที่ลองดูเนี่ย คืออันเนี้ยแข็งแรง แข็งแรงมาก รถก็ยาวขึ้นอีกรอหนึ่ง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ